กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนูลาบปลานวลจันทร์เมืองเลย <laughs> สูตรเมืองเลยเลยทำยังไงไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ กุ๊ดบายเย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกก็ต้องแร่เนื้อปลานวลจันทร์นะครับผมแร่เป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็เอามาปั่น ปั่นหยาบก่อนนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปสับเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่เราจะเอามาปั่นเพื่อ เพื่ออะไรนะเพื่อลดแรงนะครับผม <laughs> ประหยัดแรงนะครับผมประหยัดแรงนี่ เอามาสับแบบนี้เลยนะครับผม ไอ้ที่ปั่นหยาบอาจจะมีก้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่นี่เราแร่มามาแต่เนื้อเลยนะครับเนี่ย แต่ก็มันก็ปนก้างๆมาด้วยแหละเนี่ย สับแบบนี้นะครับผมให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับอ่า นี่หลังจากนั้นเราก็ บีบมะนาวลงไปนะครับพี่ๆประมาณครึ่งลูกนะครับ เราจะมาคลุกเคล้านะครับผม เกลือนะฮะเกลือป่นประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ขยำแบบนี้เลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเขาขูดของสูตรของคุณพิสมัยเลยนะครับแบบนี้ส่งเข้าประกวดนะฮะ นี่ บีบอย่างนี้นะครับผมนี่ นี่ถ้าปลาไม่สดมากนี่มันบีบมานี่น้ำมันจะออกเลยนะครับ แต่นี่คือมันเป็นปลาที่สดมากๆนะฮะไม่มีน้ำเลยนะครับพี่ๆดูสิ อันนี้ของอันนี้เชฟพลก็หั่นนะมะเขือคืน หั่นละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เรียกเป็นซอยก็ได้นะฮะซอยแบบนี้นี่ ชิ้นเล็กๆบางๆนะฮะอันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับมะเขือคืนนะครับแล้วก็ ชูรสนะครับผม ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะฮะ น้ำปลาร้าประมาณครึ่งเอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่จะปรุงกันคร่าวๆก่อนนะครับพริกป่นนะครับผมอันนี้คั่วเองปั่นเองนะฮะ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะฮะแล้วแต่ความเผ็ดนะครับผม หลังจากนี้ก็ใช้มือสวมถุง ขยำนะฮะ ขยำมือแบบนี้มันจะเข้านะฮะมันจะเข้ากับทัพพีอ่ะ เออนี่อ่ะคุณพิสมัยเขาบอกมา ก็ต้องเชื่อเซียนสิ นี่โอ้โหขยำแบบนี้เลยนะครับผม นี่เราจะกินแบบดิบเลยนะฮะแบบดิบเลย ก็จะมีแบ่งคั่วให้ น้องนารากินด้วยนะครับผมอันนี้ก็เชฟพลก็ ทุบกระเทียมรอรอไว้แล้วนะครับผม ประมาณสิบกลีบนะฮะ ทุบกระเทียมซอยต้นหอมกับผักชีอันนี้รอไว้แล้วนะครับผม เราเราใส่กระเทียมทุบลงไปแล้ว หลังจากซิมเบิงแล้วยังอ่อนไปนิดนึงนะฮะกับเพิ่มน้ำปลาได้นะครับผมประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ความเผ็ดความเค็มก็เอาที่เราชอบนะครับผม นี่ ผักชีนะครับนี่ผักผักชี ก็สวนที่ผมถ่ายให้ดูนั่นแหละฮะสวนหลังบ้านนะครับผม ปิดท้ายด้วยข้าวคั่วนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับผม ขยำกันอีกแล้วนะฮะ ขยำต่อไม่รอแล้วนะ ไปกันต่อ <laughs> โอ้โหดูจิ เหนียวหนึบอะ ลาบเหนียวนี่จะเป็นลาบปลานะฮะเป็นปลานวลจันทร์นะครับผม เป็นเมนูยอดนิยมของปลาชนิดนี้นะฮะเพราะก้างเขาเยอะนะครับ อ่าใส่ผักชี ผักต่างๆนะฮะใส่ลงไปเลยนะครับผม โรยหน้าด้วยใบสะระแหน่เล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ครับลาบปลานวลจันทร์เมืองเลย ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้วสวัสดีครับ